สวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้ ข่าวดีแล้วครับของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ครับ ปู่ห้าเจ็ดแปด ครับเพิ่นส่งตัวเลขโค้งสุดท้ายเด้อว่าเพิ่นบอกครับเพิ่นบอกเนาะเพิ่นว่า โค้งสุดท้ายเพิ่นส่งมา เป็นทางไลน์เนาะครับเนาะครับ ก็สิ ลงตัวเลขบัดนี้ครับสิลงตัวเลขให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชียงยาพาเลาะนำนะครับเด้อ ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับเพราะเป็นกำลังใจให้เชียงยา สู่ต่อไปล่ะครับครับสู่กับพี่กับน้องล่ะครับสิหาตัวดีๆตัวเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี ล่ะครับเชียงยาก็ พยายามอยู่ครับพยายามไปหาครับสิได้เสาะหาล่ะครับปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นก็ ถือว่าเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่เนาะครับเนาะครับก็ฉายาเพิ่นก็ห้าเจ็ดแปดล่ะครับครับเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ได้รับเงินหลายครับเพิ่น ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายครับครับ ครับบัดนี้ก็สิได้พาพี่พาน้อง ย่างลงไปเบิ่งล่ะครับเนาะครับพุ่นล่ะครับไปบ้านเชียงยาพาเลาะ ครับ ครับบ้านเชียงยาพาเลาะก็อยู่ใน ตลาดนี่แหละครับติดติดตลาดนี่แหละครับครับก็สิได้พาพี่พาน้องลงไปเบิ่งเนาะครับตัวเลขครับ ครับไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศในตลาดครับ ครับตอนค่ำๆตลาดก็สิประมาณนี้แหละครับ ครับ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็ มาซื้อของก็สิประมาณตอนดึกๆแหละครับ ครับเพิ่นมาหาซื้อของตอนดึกๆเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับเป็น บรรยากาศในตลาดนะครับครับตอนแลงๆก็สิประมาณนี้แหละครับพอมีหม่องย่างเล่นเนาะครับเนาะ ครับ ครับนี่ก็เป็นศาลประจำ เมืองทองล่ะครับประจำตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะครับ ครับ พูนก็เป็นทางเข้าตลาดเมืองทองนะครับ ครับทางเข้าตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ก็สิเป็นศาล พระพรหมล่ะครับพระพรหมประจำ ประจำตลาดเมืองทองล่ะเนาะครับเนาะประจำตลาดเมืองทองครับเพิ่นก็ได้มาหลายครับ เก๋ใหญ่ๆเพิ่นก็มาล่ำถวายหลายอยู่ครับเก๋ใหญ่ๆในตลาดเมืองทองนะครับเด้อ ครับเลขเก๋ใหญ่ๆเลขเก๋ใหญ่เลขลับ เพิ่นก็ได้มาจากตลาดเมืองทองเลยนะครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดติดตามเชียงยาไว้เด้อครับเด้อ เลขลับเก๋ใหญ่นะครับเด้อฝากเก๋ลับ เลขลับเก๋ใหญ่เด้อครับเด้อครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ในตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะครับ ครับผมก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งแล้วครับอันนี้ ตัวเลขครับ ในบ้านครับ บ้านเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นชุดเต็มของ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นให้วิ่งบนกับสามกับสี่แหละครับครับ ครับเบิ่งเบิ่งไปตามๆกันเนาะครับเนาะปู่ห้าเจ็ดแปด ครับวิ่งล่างเบิ่งก็ให้ ห้าสี่ห้าสี่หกครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดงวดประจำวันที่ สองครับ เดือนพฤษภาเนาะครับเนาะหกหกครับปู่ห้าเจ็ดแปดครับ ที่ แอดไปเอา น้ำเพลินเนาะครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดครับนี่ครับ ชุดเต็มของเพิ่นนะครับเด้อครับนี่ ชุดเต็มของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ แล้วเพิ่นก็ว่ามีผู้ใหญ่ใจดี ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดี ส่งตัวเลขมาให้เพิ่น ใครวิ่งศูนย์กับเจ็ดนะครับครับ ก็ได้ฟังในคลิปมากันแล้วครับ เนาะ ในคลิปนำกันแล้วก็ เพิ่นก็โทรไปหาผู้ใหญ่ใจดีแล้วครับเด็กวิ่งของเพิ่นครับ เพิ่นก็ถืกหลายผู้ใหญ่ใจดีเมื่อกี้นี่ครับ สี่ห้าแสนหมดแล้วครับครับเพิ่นก็มามาให้ก็สี่สี่เจ็ดครับ ก็เข้าเลขปูเนาะครับเนาะอืม ตามต่อปู ห้าเจ็ดแปดครับ ครับเพิ่นให้มา ครับนี่ครับวิ่งอันนี้เป็นของปูครับ วิ่งครบบน ครับ วิ่งวิ่งครบบนนะครับเด้อจับเอาครับเลขเพิ่นว่าเพิ่นเข้าตลอดครับเลขวิ่งครบนะครับ ครบบนคนล่างเนาะครับอันนี้ ครับปูหาเจ็ดแปดเนาะครับเนาะปูหาเจ็ดแปดเพิ่นให้มา ก็เลยว่าบ่ได้ไปเอาน้ำปูดอกก็เลยว่า ปูส่งมาโหลดมันไกลเนาะครับเนาะ ก็เลย ปูก็เลยส่งมาให้ครับนี่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูหาเจ็ดแปดครับ ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูหาเจ็ดแปดเนาะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกหกเนาะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งบนมากะ บนเพิ่นให้มากะ สามสอง ศูนย์สองครับศูนย์สองครับ กลับเด้อครับเด้อไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้กลับไปกลับมาก็ได้ครับ ครับเลขปูหาเจ็ดแปดเพิ่นก็บ่ได้หลายครับ ครับ เลขล่างเพิ่นก็ให้ห้าเก้า เก้าห้าห้าเก้าครับอืม เจ็ดสี่ครับเจ็ดสี่เพิ่นก็วงกลมมาให้หกสองเนาะครับเนาะครับ วงกลมมาให้ก็หกสองครับ เลขขันน้ำมนต์ของเพิ่นก็ เพิ่นก็ว่ามาให้แปดสามแล้วครับ ครับแปดสามก็งามอยู่เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเด้อ ครับ ที่เชียงยาพาเลาะติดตามมา ครับ ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาจารย์ใหญ่ๆล่ะครับครับ ที่เชียงยาพาเลาะติดตามมาครับ จับไปเด้อครับเด้อเลขสามตัวมันก็มีอยู่ สี่คู่ครับ เลขสามตัวของปู่ ห้าเจ็ดแปดก็มีสี่คู่ครับ สามสามสองครับ ครับ แล้วก็หก สามสอง หก ศูนย์สอง เจ็ดสามสองครับนี่เป็นเลขของปู่ ห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ อืม ก็ แคปหน้าจอไว้ครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เพิ่นได้ส่งมา ก็เลขซุมนั้น เลขบนคนล่างก็เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ผู้ใดติดตามเชียงยาพาเลาะมากก็ติดตามมากก็สิรู้จัก ครับผม เชียงยาก็ได้ไป หา ปู่ห้าเจ็ดแปดมาตลอดนะครับงวดนี้เต็มๆเลยครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดติดตามไว้เชียงยาพาเลาะ ครับ บ่แน่อาจมื้อวันที่ วันที่สองเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิเน้นมาเอาตัวเดียว เพิ่นก็สิว่าเอาตัวเดียวไปเลย ครับเพิ่นก็สิว่าเอาตัวเดียวไปเลย จัดตัวเดียวไปเลยจังซี่นะครับครับ ก็บ่ได้พลาดแนวทางของเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้ครับครับ ครับเบิ่งนำกันนะครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวดอกครับ เลขล่างเพิ่นก็เก้า ห้า เจ็ดสี่ เพิ่นก็เน้นมาให้หกสองแหละครับ เพิ่นเน้นมาให้หกสองเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัวก็ สามสามสองแหละครับครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับ เชียงยาพาเลาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เชียงยาพาเลาะก็ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ครับ สุขๆหมานๆร่ำๆรวยๆนำกันนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ